เอาเอาเอาเบิ่งกัน นี่ปลาเบิ่งแบบใกล้ชิดพี่น้องมื้อนี้ นี่โอ้ ปลาขาว
จักอันแหนจักจอกจักเทา จักแหนจักจอกจักเทายังวะ
อืม เบิ่งลักษณะปลาครับพี่น้อง อยู่ในสะดุ้งนี่ครับ
ปลาน้อยอะไรเลย
ปลาน้อยอีหลีครับปลาธรรมชาติเนาะมันก็น้อยจั่งซี้ล่ะ
ธรรมชาติธรรมชาติอีหลีเลยได้นี่มีจอกมีแหนนำ
ปลามกปลาอันนั้นน่ะปลามกหั่นล่ะปิ้งคือสิบ่ได้ปิ้งดอก กินข้าว <laughs> กินข้าวก่อนครับพี่น้อง
กินข้าวค่ะพี่น้อง
กินข้าว
ตอนนั้น
กินข้าวปลาไม่กินข้าวปลา นี่ปลา กับแม่แดง บรรยากาศครับบรรยากาศบรรยากาศยามมื้อเช้า มาตึกปลาก็ได้ฮอดปิ้งไก่บัดนี้ อืม
เขาให้
พุ่นน่ะ ปิ้งไก่ก็ได้
ตลาดอ่ะ
<laughs> ไม้ละซาวบาท
นี่
<laughs> โอ้หลายอย่างหลายอย่าง
เยอะแยะ พี่พี่พี่อยู่ไฟพี่มาอั่นลงให้แน่พี่
ครับ พุ่นน่ะปิ้งไก่ <laughs>
พูดหูหมูก็มี ปิ้งไก่ให้แน่ ตีปลาดำก็ลงให้แน่หั่น
นี่ ปลากระดำ
ปลาดำ
เขียนี่เอาจารย์มาดู
กำลังกินข้าว อันนี้เซียนสะดุ้งทางใดเนาะนี่เนาะ
มาเด้อกินข้าวเด้อ
ครับ
น้องปลามัดน้องบัวงามพุ่นละ
เอาเลยครับเอามัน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 มื้อนี้กินข้าวซะกัน
สร้างได้นี่
ช่อง Mae Ploy Family เด้อครับเด้อ
แม่พ่อยเป็นบ่แม่พ่อเป็นบ่นี่
ครับ ไปเบิ่งเจ้าของบัดนี้
เออ บอกเบอร์บอกหยังให้แน่ไปตึกป่าบ้านนั้นบ้านนี้
ครับ
มิตรมามาเด้อพี่น้องตึกป่าฮักบ่บอกเบิ่ง
เบิ้ง เบิ้ง เบิ้งประจำแม่พ่อย
บ่
กับอันนุ่มน้ำมนต์น่ะ
เบิ่งคลิปกับเบิ่งดีนุ่มน้ำมนต์กับเบิ้ง
เออหนุ่มน้ำมนต์กับพ่อกันอยู่เมื่อวานเมื่อก่อนนี่
แต่ว่า
นุ่มน้ำมนต์กับพ่อกันอยู่อันนั้นเด้
ตึกตายแต่
น้องเรื่องตรงหัว
น้องเจ้าหัวบอก
ครับ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับบรรยากาศตึกป่าเมื่อนี้ครับ น้องพี่พ่วมบ้านหนองแอกครับ บ้านหนองแอกตำบลดงเนื้ออำเภอบ้านม่วงสกลนครครับเมื่อนี้ครับ สะดุ้งหลายครับพี่น้องน้ำตื้นๆ กับแม่พลอยครับ รู้แล้วแม่พลอยน้ำเพียงใด
เอ๋
นี่เพียงหนาขานี่ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่บ้าน Mae Ploy แฟมิลี่ค่ะเมื่อนี้ปิดหน้าปิดตาจังเลยเด้อพี่น้อง
แดด
เตรียมตัวลงหนองแล้ว มื้อนี้ยกเอ่อแปดเซน
ฮะแปดเส้นมันบ่
เอ้ยแปดศอก ยกแปดศอกสองเซนข้างในเซนครึ่งเอ็นสิบห้า ป่าธรรมชาติล้วนๆป่าน้อย
ป่าธรรมชาติมื้อนี้
ขณะนี้นะครับเวลาแปดโมง
นี่แหละครับ
ยี่สิบห้านาที
บ่ต้องยืนนั่งเลยมั้งดิ
ครับเอากันเหลืออีกประมาณ
ย่างได้สำบายเลยนะมื้อนี้เนาะ
เอ่อสามสิบ สามสิบห้านาทีนะครับพี่น้อง เอ่อ
เอาครับได้เวลาแล้วครับพี่น้อง มาลุ้นกันครับกับแม่พลอยครับ
ครับเรื่อยๆครับจากนี้ไป
จังได
นะครับแล้วเจ้าพี่น้องสิบทีนะครับ
เอาบ่
ระวังกล้องด้วยค่ะ
นะครับ
ไปเห็นได้
อืม
พี่น้อง อ่าครับขอขอขอบคุณพี่น้องที่ได้มาร่วมนะครับอ่ากิจกรรม
จังไดบาดนี้
นะครับไข่โชคหมานผู้ผู้ผู้ชม นะครับ
โอ้ปลาแล่นตามขา
นะพี่น้อง
เอาแม่ยกแม่ยกแม่
ผู้ที่มาแล้วเรื่องมาเรื่อยๆพี่น้องเด้อ เวลาที่เวลา
นี่ครับ
ก็ได้เวลาแล้วนะครับ
<laughs> อ่า
เออจบเลยครับ เออก็เป็นยังนะครับผู้มาเรื่องกัน เรื่อง
เอาไปทางไหนล่ะ
นะครับ
ไปเบิดแล้วครับปลาครับ
ครับวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณ
อยู่ใกล้นี่นะครับพี่น้องอยู่ใกล้ชิดเลยครับ
เอาหัวเจ้านั่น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 หัวเจ้านั่น
นะครับท่าน
ระวังหัวเจ้า
ซอยเสียงนะครับมา
เอาขาบ่เจ็บเอาลงไหม
การพลังงานก็แล้วแต่นะครับท่านได้เป็นผู้
ขา
นะครับ
ปลาตำขาดึดๆไปบรรยานี่
เออขณะนี้คนกับมาคือเก่า
เอาไหมเอาไหมเอาไหมครับเอาไหมครับ
เอาเรื่องตัวกันด้วย
เอาไหมครับเดี๋ยวปลาใหญ่เข้ามาเอา
นะครับขอขอบคุณ
ลุ้นกันยาวๆครับเมื่อนี้
นะครับที่ได้ร่วม มาร่วมตกปลานะครับสละ เงิน หลายบาทนะครับมามานี้
การเขาห้องน่วมมัน
ขอให้โชคให้มานะครับเงินส่วนนี้ทางคณะกรรมการนะครับจะจัดเอาไปนะครับบูรณะวัดว่าศาสนานะครับนั่นแหละได้ได้
ฮะ
ผู้ใด
เออ
ได้เข็งได้ชิมนะครับจะได้เสียบมือ ครับขึ้นมานี่นะครับ
อ่านเด้อ
นะ
ร่วมแล้วประมาณสามร้อยครับ
เฮ้ย อ๋อขี่เหอะพี่น้อง
อืม
สามร้อยคน
เหอะเขาสะดุ้งครับ
เออ ผู้ใด ผู้ใดใจห้อนจะบ่หมานเด้อ
ใส่ใส่ใส่ตัวปลา
สองเส้นครึ่งเด้นี่เส้นสะดุ้งพี่น้องเอ้ย
เห็นปะ
หมาน ปลาอยู่ในปลาเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดเข้ามาในปลาผู้นั้นจะได้ปลาไง
น่ะ
นะทอดปะ
แต่เหอะ
เออเข้ามา
รอดนั่นแหละ
อืม ครับต้นครับ ปลาสูตรครับพี่น้อง
นะครับน้ำกันนะครับ อ่ามื้อนี้ก็
โอ้
ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับพี่น้องที่ได้มาร่วมนะครับ
เอาโดด
เอาผู้ใดที่
โดดอยู่ครับตอนนี้ครับ
อยู่ในป่าเด้อ ในหลักป่านี่ในป่าเนี่ย
สองตัว
เห็นว่าเพิ่นเอาขึ้นมาหรอตึกถึงไม่ใช่กิน
เขาไม่เห็นเด้อกล้อง
ใส่เข็งไม่ใช่ตัวกิโลหุ่น โอ้ยเสียเปรียบเลยผู้มีแหกันสู่เข็งก็ได้บาด ตัวกิโลเขาเข็งบาดเนี่ย เออ ผู้มีแหก็จะดึงปลาว่าเขา
โดดออกปะ
ว่าแล้วว่าเข็งจะได้เปรียบ อ่า เอาผู้ใดได้ขึ้นเนี่ย
โอ้ปลาซิว ตัวใหญ่แท้
ปลาโดพันนี้มาเนาะ ตึกอีหลีครับ ตอนแรกมันตึก
เราเห็นบ่ล่ะปลาโดแล้ว ตัวบอลอยู่หั่น
ครับสำหรับรถเครื่องเสียงนะครับของท่านนายกนี่ เอ่อก็จะได้ไป
พุ่นดอก
เอ่อ ร่วมงานบุญอุทิศส่วนกุศลนะครับของคุณพระโยม นะครับผาดิ นะครับอีกจักหน่อยก็
โอ้
ขอขอบคุณพี่น้อง
ไปพุ่นซ้ำเนาะปลาโดตัวนี้เนาะ
ปลาตองปลาตอง
ปลาตองบ่
เสียง
โอ้ปลาตองครับปลาตอง
ไปร่วมงานนะครับสำหรับผมนะครับก็อยู่กับพี่น้องนี่แหละ เออก็ไปใช้นะครับ เอออยู่นี่แหละเพราะว่าผมมีเสียงเล่าเท่านั้น
บรรยากาศยกสะดุ้งมานี่ครับ บรรยากาศหนองพีพ่วมครับพี่น้องหนองพีพ่วมบ้านหนองแอกตำบลดงเหนืออำเภอ บ้านม่วง สกลนครครับ เส้นสะดุ้งหลายครับวันนี้ครับเส้นแหกระหลายครับน้ำตื้นๆเพียงหนาขาเนี่ยนะครับพี่น้อง ปลาก็ถือว่า บ่ขี้ไร่ปานใดครับ ปลาขาวสอยปลา ปลาโดปลาตองครับพี่น้อง
อันผู้ใดเป็นแม่นดาเด้อมาขายผมมารู้เด้อ
แม่พ้อยก็ใส่สะดุ้ง เอ็นครับสะดุ้งเอ็นเกลียวครับนาโน
ผู้ใดได้
เก้าศอกครับ
ป่าไปป่าหญ้า
อืม โอ้ทางพุ่นก็ได้ครับ เสียนแหครับพี่น้อง นี่ก็หลายครับ นี่ละปลาหมองนี่ละมันสิแตกก้อนหมู่นี่ นี่ครับนี่ครับเป็นปลาเกาะกลางครับ
ปลามันอยู่ในป่าหญ้าพี่น้อง
โอ้หนักหนักหนักเหอะหลาย
รุ่นเห็นเขาเจ้าที่ได้ดีแท้
<laughs> หญ้าหลายครับ
เก็บเอาเบิดทุกตัวเลยบัด
นั่นนะครับตัวปลาพี่น้อง
รอด
รอดบ่
รอด
อ๋อนี่ก็เกือบรอด
สองเส้นครึ่งนะคะรอด
อ่ะเลขาเก็บเครื่องเสียงขึ้นไปซอยงานเพิ่นบัดนี้
เอาสะดุ้ง เส้นหาพอดีเนาะ
เส้นหน้ากับประโดรู้เดี๋ยวได้เปลี่ยนนะ
<laughs>
ให้หลานตึกนะ
อ่า นี่ครับสะดุ้งเส้นหาครับพี่น้องตัวนั้น
ประโดรู้นะได้มัดอยู่นั่นให้หลานตึกเหรอ
ปลาโดรู้ ขาดพุดบัดนึงเพิ่น เอาลุ้นกันต่อครับ
มีดอยู่ในอันนั้นเด้อไง อยู่ในรักกันเด้อมีดนะ
มันบ่แม่นมันหนักปลาเด้มันหนักอันนั้น มันหนักเหอะ <laughs> ขี้เหงื่อครับพี่น้องแหนแหนใต้น้ำมันหลายครับนี่ครับ บ่อนี้ก็เป็นบ่อความหวังของเซียนสะดุ้งทั้งหลายเลยครับนี่ครับบ่อนี้ครับ ซุปีน้ำมันหลายครับหม้องนี้ ปลาก็หลายครับเบิ่งปีนี้จักสิส่ำใดครับพี่น้องแต่ก็ถือว่า ปลาก็โอเคอยู่ครับ อยู่บ่ล่ะ อยู่สองตัว
สองตัว เอาเกาะยังตะปู
เอาลองตะปู
เกาะตะปูไก่สองตัวเด้อ
มันรอดซ้ำตัวนึงอะ
อันนี้ตะปู
เออ
เอาของมาเลยนะจ้า
อ๋อได้อยู่นั่นได้อยู่ได้อยู่
สัญญาณขึ้นมาเด้อ
อ๋อปลาสะแยงตัวนั้นตัวใหญ่แท้ พี่น้องปลาสะแยงครับ ตัวงามงามปลาสะแยง
งาม ตัวงามจ้ะ ตัดเสมือซะละ
<laughs>
มีลงได้เพื่อน
ค่ะค่ะ นี่
อ้าวป่าเนี่ยนี่ป่านี่ไม่เห็นมันนี่ป่านี่นี่นี่ นี่ขาท่ายป่า
เออเพิ่นน่ะ เออจักอันใดสะดุ้งอันใด เออ คักแต่พี่น้องเอ้ย
เรียบป่าเห็นป่าอยู่
เรายัดใส่ของแล้ว โอ้เป็นตะนักใช่ไหม นักขนาดนั้นเนาะ
โคตรมาพ่อแท้
โอ้
โตเก้าหันละโตมันออกวงยาหันละ
หันนะ ปลาหัน ปลาสูตร
โตมันออกจากกระตามัง
นั่น <laughs> กลับมาคือเก่าเนาะพุ่น ปลา อืม
มาพอละ
โอ้
ฮะปลาข้อบ่ โด
โดโดโด สะโดสะโด
สองโลคนละตัวนี้
โลแปด ครับสะโดครับ นั่นเรียบร้อย ก้นของดีป่ะล่ะ <laughs> อะ ลองมึงจักบาทได้แล้วเฮ้า
โอ้ยที่หัวเป็นเพื่ออะไร ตายตายตาย
เฮ้เป็นเฮ้ครับ เขาบ่ปลาเขาบ่
เด้ปลา ปลาอีไทย
ไป
เนี่ย ปลาเนี่ย ไข่ไทย ฮะเราได้ปลาดุก
โอ้หมานอีกแล้วในปลาดุกบาดนี้
จองแล้วเด้อมองนี่คุณจะจองไหม
มานั่งปลาโดทั้งปลาดุกละ
สองแต้มแล้ว
จองแต่เมื่อที่แรกคุณนะ
ปลายังปลายัง เอ๊ะ โอ้ตายเขาไหลครับ
ไทย ที่เดือด
เอาหน่อย
สามตัว
เอานี่หน้าตักนี่จับมาใส่นี่รถ
เออจับเอาเนาะมันเอาหญ้าแต่มันนับที่เถอะ
อืม
เกาะเกาะละเกาะละ
นะ
ข้าวคุณจะแบง
มาปะ
จะไปได้แหวกหน้าหาพวกเราเห็นปลากันได้ รอด
<laughs>
รอดเบิด
ขี้เหงื่อหลายครับ
จักอันใดเป็นปลาจักอันใดเป็น
<laughs>
โยนสะดุ้งไม่ไปต้องได้เดินหน้าตั้งเอา
พุ่นนะไกลๆพุ่นนะพี่น้องพุ่นนะ ปลาคอคือปลาโด โอ
มันเข้าฟ้าน้องเราจะป่าหญ้าป้อง
้
ป่าแต่อยู่หญ้าป้องบุระเบิดนะ
มาเบิ่งปลานำแม่พลอยกันครับบาดนี้ครับพี่น้อง
ขาวนี่แล้ว
ได้หยังปลาหยัง
ขาว แนวตาก็เอาหญ้ามัน
อ่านี่แนวตัก เอาเสียบไว้ บ่ซักเอาซักใต้ดินนะไว้นะ
เนี่ยอันนี้รอด นี่ วันนี้รอดนี่
อืม
บายบัด
<laughs> มาแต่แอวรถ
ปัญหาได้ตัดเยอะ
โอ้มาครับมาอยู่ครับปลาขาวครับพี่น้อง ปลาขาวข้างล่าง ปลาใหญ่ไปใช้เบิดแล้ว ปลาคอคือบ่ออกเหรอวะ
ยังวะปลาข้อกระโดดนี่ออกเหงอะเลย
อืมเต็มเลย มาบ่มาบ่ เออกระปู <laughs> กระปูก็มา เอา อ่า
มันโยนสะดุ้งไม่ไป ไม่ย่างลงไปมันหนักเยอะโอ้น่ะได้ปะตองแล้วแบงค์นะจานแบงค์ได้ปะตองนะ
โอ้
เอาโซ่ดูแบงค์
ปลาตองปลาตอง
ปล่อยแล้ว ไม่อยากเอา มันหนัก หนักเถอะ สั้นไป
อืม ติงยับติงยับติงยับ มันยังติง
กระปูนี่แหละ
มันยังติง กระปูบ่
โอ้ยรอดละนะป่า
<laughs>
รอดละ
รอดแล้ว เอาสะดุ้งอันนี้ปลาโดกอะไร
ยังว่าเอาเอ็นเกียวมานี่คือมีมาล่อเลย
อ่า
โอ้ปัสญาหัวซักแล้ว
โอ้
หัวซักแล้ว
<laughs> เกือบรอด
สวยงามนะเกือบรอด
ลูกมันแต่ปลาโดนี่แม่มันอยู่ใส่ น้อยมีดอกปลาโดกินเบิดมีปลาโดแนวนี่ ปลาโด
ตอนนี้บ่ได้ครับตอนนี้ แต่ที่ว่าคนเต็มน้องนะมื้อนี้เนาะ คนเต็มน้องครับพี่น้อง มาเบิ่งมาลุ้นกันต่อครับ
ปลาที่ก็ไม่รู้หรอนี่นักที่เหอะปลา
ยาวๆเลยครับพี่น้อง อันเด <laughs> ต้องดึงสะดุ้งดีๆเดี๋ยวมันสิรอด
เออ
เป็นตามันติดๆไว้
นั่นนั่นนั่นหัวซักแล้วหัวซักแล้ว
สะดุ้งสองเส้นหาครับตัวนี้ครับสองเส้นครึ่ง
มาดูรู้สะดุ้ง รอสะดุ้งเว้ย อืม
มาบ่มามาบ่มา โอ้ปลาขาว
งานรู้
โยนบ่ไปครับ
มันโยนมีไปมันนะ
<laughs>
ได้เดินหน้าเอา
มันหนักน้ำหนักเหอะ
นักเถอะ
มาบ่ครับพี่น้องมาเบิ่งกันครับ มันคือบ่มาดิ้นตามๆให้อีกเนี่ยล่ะ มามาครับ อืม อ๋อเบิ่งตานี่
โอ้ย
เป็นจั่งใดมึงปีนออกมันหยังน่ะหญ้ารึปลา
ยังวะ
ปีนวับโลด
จักงาจักฝา
นี่
เด้ป่ากัน
นี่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 
ป่าตรงงามเลยล่ะ โบราณ
นี่ปลาสะแยงตัวนึงอยู่นี่
เจ๊
นี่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 
โอ้ยมันตัวน้อยหลายเหลียวไม่เห็น รอดเท่าไหร่เนาะรอดเท่าไหร่ ตั้งสะดุ้งก็มีฝ่ายได้ฝ่าย
<laughs> ตั้งปุ่น แหเขาสะดุ้งบ่คือหญ้า หืม แม่นปลาบ่
ขาว พ่อเอารถมาละ พ่อมันออก จับพ่อตรงงานนั่นแหละเนาะ จับหัวมัน จับหัวมันนะแบงค์ พ่อมันน่ะ จับหัวมันน่ะจับหัวแน่
เงียบ
รอด
รอดได้รอดได้ ปลาขมน <laughs> เอายกยกยกสิเบิ่งนำบาดนี้ นี่สะดุ้งน้อยๆนี่ครับนี่มันมันนั่นนั่นนั่นได้ปลาอยู่นั่น
หวานหวาน
อันนี้ปลาน่ะบ่เอาบ่
ใช่มาละ
<laughs> ลามมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ฮะ
ปลาคอแต่บางไงนั่นนี่
เอาเหยียบไว้แม่ ไปแล้วยกแม่ ปลาคอ
ตำค้า
นั่น
ไปบางอย่าง
เฮ็ดหยังบาดนี้อันนี้
เสื้อขาด
นั่น <laughs> โอ้
เสื้อขาด
บัดยามสิได้บัดเสื้อขาดซ้ำ นี่เปลี่ยนเสือกใหม่ครับเนี่ย เสือกเพิ่นคือน้อยแท้บัดนี้
มันคมเหล็ก
อืม เหล็กคม เหล็กมันคมมันบาดเสือก
นั่นแหละ อ่ะเขาได้หรือบ่
เอา ได้แล้ว มาทำมันได้คักปานใด
นี่นะแม่เอาผ้ามาป่านนี่นะ
เสือกขาดครับพี่น้อง
เอาป่าน
ไปก่อสะดุ้งครับ <laughs> มันปลาคอมาขอนอนทาละบ่ อ้าว บ่ได้ซ้ำ หมานอยู่บ่ครับทั้งฟัง ฮะ บ่ทันได้เครื่องของบ่
แต่โทรคนยังบ่ถึงเลย
ไปประโดน้ำเขาละบ่
บ่บ่เห็น
นี่ก็ได้พอปิ้งอยู่ อ๋อหูนั่นไหมหูใหญ่แท้ หูนั่นน่ะ โอ้เหงื่อ คักแน่แท้ นะครับพี่น้องมาลุ้นกันบาทนี้ ลุ้นกัน ปลาน้อยครับพี่น้อง ปลาเส้นหาเริ่มขึ้น นะครับสำหรับยกดุงยกสะดุ้งยกย่อมือนี้ครับหนองพิพวม บ้านหนองแอกอำเภอบ้านม่วงสกลนครนะครับวันนี้ เซียนสะดุ้งเซียนแหหลายครับ น้ำตื้นๆเพียงหนาขานะ แต่ว่ากับเพียงขาตัวหันละ <laughs> นะครับ เพราะว่าปีนี้เพิ่นสูบน้ำขึ้นหน้าปังครับน้ำเลยบกหลายครับ มาเบิ่งกันอีกจักบาทหนึง ครับ ปลาเริ่มเงียบแล้วครับ นี่ครับเอา เดี๋ยวเราจังมาเบิ่งสรุปปลาแม่พลอยกันครับว่านี่ สิหมานหรือบ่หมานครับ นี่เป็นปลาน้อยครับปลาขาวสอย นี่ครับเด้อ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งปลากันครับ เป็นจังไดมื้อนี้
อืม มานอยู่
<laughs> มานอยู่
จะสั่งแบดเบิด ตอนได้ปลาใหญ่อะบ่ได้ถ่ายบ่ได้ซ้ำ
นี่ครับนี่ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเทิงโคกกันครับพี่น้อง มื้อนี้
นี่แต่ขี้ตม
น้ำมันขุ่นขี้ตมหลาย
จะตมนั้นเลย
นั่นแหละให้พี่น้องเห็นแต่หัวปลา
นะกุ้ง กุ้ง
อืมกุ้งก็หลาย
นี่เด้อเดี๋ยวเอากุ้งก่อนเนี่ย โอ้ยกุ้งมันกุ้งมันเบิดเลย
โอ้กุ้งมันอยู่นี่ กุ้งมันอยู่เทิงอันนี้
อืม เดี๋ยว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 เอากุ้งก่อน อืมไปเบิด
กุ้งครับพี่น้องกุ้งกุ้งกุ้ง กุ้งมันขึ้นกับตา
อืม กุ้งหลายเลยเดี๋ยวเอากุ้งให้ยายก่อน
เอาครับสรุปปลาแม่พลอยครับมื้อนี้ครับ ก็ พอได้อยากได้กินอยู่ครับพี่น้อง <laughs> ปลาน้อยครับได้เครื่องก็ได้เครื่องเข่งอันนี้นะครับพี่น้อง
น้อยปีนี้คือปีก่อน
ปีนี้รู้สึกว่า
ได้บ่หลาย
ปลาสิบ่หลายครับนี่นะครับพี่น้อง นี่ อ่า เบิ่งคร่าวๆครับ
สอง
เบิ่งคร่าวๆนะ สรุปปลามื้อนี้ครับ
ได้ตัวเดียวนี่ล่ะ
ได้ปลาใหญ่ตัวเดียว <laughs> กับปลาสูด
นี่คือปีก่อนเด้ปีก่อนนี่ได้กินหลาย ว้าว
นี่
ใหญ่เลย อ่า จ้า
นี่ผลงานมื้อนี้ครับ
มื้อนี้มานอยู่
ผลงานมื้อนี้ครับพี่น้องนี่
ได้ตัวเดียวนี่ล่ะปีนี้